ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงกว่าจะแปดโมงแล้วนะคะ ที่ ซุยถังลานกลางเต็นท์นะ เดี๋ยวเราจะไปดูทะเลหมอกกัน อ่า ตรงนี้เป็นจุดชมทะเลหมอก อ๋อ เกือบจะแปดโมงทะเลหมอกก็เริ่มจะหายไปแล้วนะคะ วันนี้วันที่ หกพฤศจิกา นี่ อ่า เด็กๆบ๊ายบายหน่อย
ขออย่าบนหลังคานะตั้ง อยู่บนหลังคาจะกินขนมร้านนี้ ไม่เราคนอื่นเลยนะเนี่ย ไอ้เนี่ยสไปเดอร์แมนอ่ะ
ข้างล่างนี่จะเป็นจุดร้านค้านะคะ ขายของต่างๆ
เนี่ยอันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย มันตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรเนี่ย
อ้ำ
บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันใหม่ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเย้